สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ นครแดงโปรโมชั่นพาพี่น้องมา สะพานท่าเทียบเรือปะนาเระครับพี่น้องครับ ปะนาเระ จังหวัดปัตตานีครับพี่น้องครับ นี่ครับมาเบิ่ง นี่ครับคือท่าเทียบเรือ ประมงพื้นบ้านปะนาเระครับนี่ครับ เรือกอและครับพี่น้องเรือกอและ นี่ครับนี่ขั้นนี้ครับเพิ่งเขามาครับนี่เขาก็เขามา ครับพี่น้องครับ ครับบรรยากาศทั่วๆไปครับพี่น้องเรือก็สิคอยเขามาหลาย หลายหลายลำครับ เรือกอและครับพี่น้องครับ กอและนี่มีสองแบบครับท้ายตัดกับท้ายกอและครับพี่น้อง ท้ายแหลมคือกัน แหลมหน้าแหลมหลังครับกับท้ายตัดครับ กอและ นี่ครับชมกันครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคือท่าเรือปะนาเละครับพี่น้อง ท่าเรือประมงปะนาเละครับ ก็สิมีแต่เรือประมงพื้นบ้านครับเรือกอและครับ เป็น ครับ เรือก็สิจอดเต็มครับพี่น้อง เรือกอและ ท้ายตัดเรือธรรมดาครับพี่ครับ เป็นประมงพื้นบ้าน ประมงชายฝั่งครับพี่น้องครับบ่แม่นเรือประมงลำใหญ่ครับ เดี๋ยวเฮาก็สิไปตามเบิ่งว่า เพิ่นไปหา ปลาทะเลมานี่ได้อิหยังแหน่ครับเดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง เรือที่เพิ่นเข้ามาในฝั่งเรียบร้อยแล้วครับว่าเพิ่นได้หยังแหน่ครับ นี่ครับ เรือก่อนและ ใกล้ๆครับพี่น้องครับเพิ่นก็สิจอดกันเป็นแถวนะครับ สีสันก็คือธงครับธงประจำเรือของพี่น้องครับ สังเกตก็จะมีเรือ มีธงธงชาติไทยแล้วก็เรือ สีต่างๆครับพี่น้องครับปลิวไสวครับ นี่แหละครับเฮากลับมา เป็นเรือ ก่อนและครับพี่น้องว่าเบิ่งไกลๆครับ เรื่องก่อนและเอาไปถามพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นได้หยังแหน่ ที่ได้คือเป็นปูม้า เขาเรียกว่าอวน อวนปู ครับเป็นอวนปูครับเป็นม่องปูครับปล่อยง่ายครับพี่น้อง เสียงดังๆก็คือเรือเพิ่งเข้ามาครับ นะครับโอ้ดังแห้ง ก่อและไทยตัดครับพี่น้องครับ นะครับ โอ้เสียงดังพี่น้อง นะครับ เพิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ไปเบิ่งครับว่าเพิ่นได้ยังแน่ อ๋อ เบิ่งกันครับเพิ่นได้ยังแน่ครับ
คงไม่มี เดือนนี้
นี่เป็นอวนปู ก็นี่ได้ปูสเปสปานะมีปู เขาเรียกปูอะไรบ้างครับเนี่ยปูกระจัน
แต่เอาผู้จักรวาลมั้งไม่มี <laughs> เออ
คือ เป็นไงครับช่วงนี้หายากไหม
ยากเดือนนี้ยาก
ก็พี่น้องบ่นว่า
อืม ตุโกตุ
การทำมาหากินก็ลำบากเนาะโควิดก็มี
โกนั้น
โควิดก็มี หากินก็ลำบาก ก็ ก็สู้ๆกันไปนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเฮาก็สิถามไปเรื่อยๆว่าเพิ่นได้อิหยังแน่ ครับ อวนหรือม่องครับ อวนกุ้งเอ้ยอวนปูอวนปลา เป็นอวน ปลาปลาทูโอ้ไม่ไม่ค่อยไม่ได้ค่อยได้หรอครับ อ๋อ ครับพี่น้องเพิ่นก็ว่า ทำมากินก็ลำบากครับ บ่ค่อยได้ ไม่พอค่าน้ำมันเลย สู้ๆนะครับสู้ๆเอาใหม่เอาใหม่ วันนี้ไม่ได้วันหน้าอาจจะได้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตลาดกันครับว่ามีหยังขายนะครับตลาดปลาครับ นี่ปลาทูโอ้ปลาหางแข็ง
อันนี้ห้างแข
ปลาทู
อ่า ลายแย
ลาแย
นี่เข้าหลัง
อันนี้ปลาปลาโอ นี่ปลาจากเรือขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ โอ้นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
อันนี้ปลาสลาค่ะ อันนี้ปลาทู
อ๋อปลา
ปลาสลา
ปลาสลา ปลาแดง
อันนี้ปลาปลาทู
ปลาสดๆครับพี่น้องครับ อืม ขึ้นจากทะเลครับพี่น้อง ตลาดปะนาเระครับ นี่ครับปลาขึ้นจากเรือครับพี่น้อง อันนี้แผลที่มันปลาถูกกิน
กินค่ะ
อ๋อ ปลาทูปลา ปลาโอครับ บรรยากาศการซื้อขายปลากันครับคึกคักพี่น้องครับ ครับก็ขอ ยุติสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมนี่คือบรรยากาศของตลาด ปะนาเระครับ ปลาสดๆจาก ทะเลครับมีทุกมือครับพี่น้องครับอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ